You have slain an enemy. You have slain an enemy. Killing spree. Legendary.
Words are meaningless. The labyrinth.
โอเคสบายดีทุกคนเนาะถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยมาโดนนานแล้วทุกคนก็คืออ่าสำหรับคลิปนี้อาจจะมาแจกเครื่อง aldous นะทุกคนเนาะหรือว่าเป็นคอนเทนต์อ่าบ่แม่นมาแจกเครื่องนะทุกคนถือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ว่าออกเครื่อง aldous แบบมัดเดียวนะทุกคนเนาะอ่าถือว่าออกแบบอ่าก็บ่เคยออกจักเทื่อดอกทุกคนแบบนี้เนาะทุกคนแต่ว่ามีดาบใหญ่เข้ามานำทุกคนอ่าก็คือมีดาบเขียวเข้ามานี่แหละทุกคนเนาะบ่เคยจักเทื่อดอก aldous ลินดาบเขียวนี่แต่ว่านี่ก็จะเป็นเกมที่ว่าอ่ามันลองนำใส่ลองเบิ่งทุกคนเนาะอ่าถือว่าอันแรกเขาจะออกเป็นดาบเจนมหาสมุทรทุกคนแล้วก็ออกขึ้นเกิบอ่าวองใบตัวนี้แหละทุกคนอ่ะถือว่าเกิบตัวนี้เกิบเทวดานั่นเองทุกคนนะแล้วก็ออกเป็นสงครามไร้สิ้นสุดแล้วก็ออกเป็นปีศาจคำรามนะทุกคนเนาะและตัวนี้ก็จะเป็นนักล่าโจมตีทุกคนอ่าเกี่ยวตัวนี้นะทุกคนเนาะเกี่ยวม่วงนี่แล้วก็อันสุดท้ายก็ออกเป็นอ่าดาบเขียวหรือว่าบอกง่ายๆก็คืออ่าสำหรับชื่อมันเองก็ อ่าดาบแห่งความสิ้นหวังหรือว่าใบมีดแห่งความสิ้นหวังแหละทุกคนเนาะบอกง่ายๆคือเฮาเอิ้นก็คือดาบเขียวดาบใหญ่นี่แหละเออประมาณนี้นะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนสำหรับ เอ็ม เอ็ม ก็เขาจะออกประมาณนี้ทุกคนเนาะอันแรกเขาจะออกวองไวแล้วก็ออกเป็น อันนี้ทุกคนเนาะขาไม่ยุดสุดไม่อยู่แล้วก็อีหยังแหละลืมแหละทุกคน <laughs> ลืม เอ็ม เอ็ม เลยทุกคนอ่ะบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวกดเข้าไปในเกมเลยทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้ทุกคนเดี๋ยวจะไปสุ่มหาสาวอ่าหาไปตบสาวอยู่ในคลาสสิกเนาะทุกคนเนาะอ่าสาเหตุที่เคยอ่าสาเหตุที่ว่าคลิกทุยสาเหตุที่ว่าเฮากดลงคลาสสิกนี่ทุกคนเนาะหนึ่งนี่เฮาจะเห็นโปรไฟล์เนาะทุกคนเนาะเฮาจะลินแบบอ่าเห็นหน้าเห็นตานะว่ามีผู้สาวบ่บ่มีบ่อ่าพอสิได้ตบผู้สาวโซ่ทุกคนเบิ่งอ้าวกดเข้ามาเลยจังหวะนี้ทุกคนเนาะก็ถือว่าบ่มีเหี้ยหยังเลยทุกคนโอ้โหภายคนกลางก็มีแต่มากระดอทั้งนั้นเลยนะ <laughs> แต่ว่าทั้งเราทีมเฮานี่ก็มีอยู่ผู้หนึงทุกคนนี่นะทุกคนโอ้โหทุกคนมันเป็นซูมุตุมิอยู่ทุกคนเอ้ยแต่อยากใส่มันอยู่ทุกคนแต่ว่าที่ได้แต่อยู่ทีมเฮาเองทุกคนนะเธออยู่ทีมเบโนนึงนี่ก็โชคดีไปเดียวสิแบกให้ <laughs> อ่าสำหรับสาวแหวนคนนี้เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันว่าแหวนเราสิแตกหรือบ่ดิทุกคนเนาะมาอยู่ทีมเบโนหนึ่งนี่มาเขามาเฮาก็กด aldous ก่อนเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิมีคนเอาก่อนทุกคนมันสิล้มเหลวในการเฮ็ดคอนเทนต์ตัวนี้ทุกคนเนาะอ่าสำหรับคอนเทนต์นี่ก็ง่ายๆก็คืออ่าลินแบบบ่มีเกาะเนาะทุกคนเนาะเน้นแบบโจมตีแบบเน้นมัดเดียวนะเพราะว่า aldous เดียวนี่มันบ่คือแต่ก่อนแล้วนะทุกคนเนาะมันทุบมัดเดียวบ่ได้แล้วแต่ว่าเฮาสิออกเป็นโจมตีหมดเลยเพื่อว่าเฮาสิทุบมัดเดียวนะทุกคนเนาะเอาแต่ว่าภายของข้ามนี่ก็ตึงพอสมควรอยู่ทุกคนมีทั้ง aldous แล้วก็มีทั้งแสกสั้นแล้วก็โนแลนนะทุกคนเนาะแล้วก็มีทั้งอัลฟาอีกทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ามีแต่ตัวตึงเท่านั้นเลยแต่ว่าสำหรับทีมเฮาก็มีทั้งบูโน่และก็โนแลนนะทุกคนเนาะแล้วก็มีทั้งจูลงแล้วก็เซวนาแล้วก็ aldous เฮาเองนะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเลยสำหรับเกมนี้ทุกคน เอาทุกคนไปที่เขามารับชมคลิปนี้แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แน่ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้แน่อ่าอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาแน่ทุกคนต้องตำหนิติชมกันได้ทุกคนอ่าถือว่าเป็นกำลังใจให้แน่ทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วเบโนหนึ่งขอนำทุกคนหลายๆทุกคนที่ว่าเขามารับชมคลิปนี้ก็บ่ได้ขออิหยังมากมายทุกคนขอแค่กดติดตามเท่านั้นเองทุกคน เอาเข้ามานี่ทุกคนเฮาก็ขึ้นมาติดทุยเฮาขึ้นมาตัดคลิปเลยนะทุกคนเริ่มมาติดทุกคนอ่าก็ถูกไปสองบาททุกคนอ่ามีคนจืออยู่ว่าอ่าโนหนึ่งอิหยังโอหนึ่งอัพ <laughs> เราน่าจะพิมพ์ผิดเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็แล่นมาเล่นกลางทุกคนเพื่อมาเก็บ stack นั่นเองทุกคนเนาะอ่าอย่าลืมไปนำใส่ได้สำหรับ stack แบบอ่าเก็บ stack นี่ทุกคนเนาะอ่าลองเอาไปนำใส่เบิ่งหลังจากนั้นก็มาลองมาทุบอ่าลูกแทรกนี่ก่อนทุกคนเนาะอ่าเพื่อเก็บ stack ก็ได้ stack คือกันทุกคนเนาะเฮาทุบตัวนั้นอ่ามันจะได้สองหรือว่าได้สี่นี่แหละประมาณนี้นะทุกคนเนาะประมาณได้สี่นี่แหละอ่าหลังจากนั้นก็มาเล่นเฮาคือเก่าทุกคนแต่ว่าเล่นเฮานี่มีทั้งเซวนาที่ว่ามาแย่งคลิปเฮาด้วยทุกคนเนาะโอ้ยถ้ายืนคนเดียวนะมันจะเกิดไวกว่าทุกคนแต่ว่ายืนสองคนนี่อ่าเฮาตีแบบว่ามันจะบ่ได้ทุกตัวนะนี่คือตัวนี้นี่เซวนาก็เอาไปทุกคนเฮาก็บ่ได้ stack เด้ทุกคนเนาะอ่าเฮาบ่ได้ทุบมันก็อ่ามันก็ได้แต่สองเองแต่ว่าเฮาทุบมันจะได้สี่ทุกคนแต่ว่าเฮาทุบคลิปใหญ่มันจะได้สิบเลยทุกคนเนาะเท่ากับอ่าเฮาทุบคนเลยอ่าหลังจากนั้นก็มาตีตัวนี้ทุกคนเนาะถือว่ามีเซวนามาเป็นการขวางคอ <laughs> มันเป็นตัวคอมพานมันเป็นอุปสรรคที่ว่าเฮาเก็บ stack อยู่ทุกคนเนาะอ่าหลังจากนั้นก็ว่าสิลงไปตีคลิปปลาอยู่ทุกคนแต่ว่าบ่ได้ทุกคนต้องเอาคลิปเลนนี่ก่อนทุกคนเนาะอ่าอย่างเซวนาสิเอาก่อนอ่าหลังจากนั้นออดัสพอมันก็มาอ่าเฮาก็บ่ได้ซอยดอกทุกคนอ่าเฮาตีคลิปอย่างเดียวเพราะว่าเฮาต้องการ stack นะตอนนี้นี่ออดัสเฮาหิว stack อย่างเดียวนะแต่ว่าเฮาลินถ้าว่าบ่ได้ stack นี่ออดัสนี่มันลินบ่เป็นเลยมันสู้ไผบ่ได้อยู่แล้วมันบ่มีแฮงที่ไปตีเขาดอกเนาะทุกคนเนาะอีหลีอ่าถ้าว่าออดัสบ่ได้ stack นี่บ่มีแฮงไปสู้เขาดอกบ่มี damage ให้เขาไหนดอกมีแต่เขาไปก็ยืนให้เขาตีละล่ะทุกคนเอาตอนนี้ก็เก็บ stack กันก่อนแล้วก็เลยพิมพ์ไปว่าปล่อยข่อยซะขอนำแหละ <laughs> อ่าบอกเสวนาว่าปล่อยข่อยซะเพราะว่าข่อยต้องการ stack นี่นะแต่ว่าเราก็ยังอันนี้อยู่โอ้ยบ่ยอมหนีจักดีเลยอ่าหลังจากนั้นก็คลิปใหญ่เฮาก็บ่ได้ทุบอีกคลิปใหญ่ก็คือเราเฮ็ดแตกไปทุกคนน่าเสียดายไปหน่อยทุกคนเนาะสิบ stack เลยถ้าว่าเฮาได้อ่าหลังจากนั้นโนแลนเฮาก็ตีเต่าเนาะทุกคนเนาะเฮาแล่นกายเลยอ่าหลังจากนั้นก็บอกมันไปว่าอ่าปล่อยให้ข่อยเก็บ stack อิหยังประมาณนี้แหละเพราะว่าข่อยต้องการ stack นะตอนนี้นี่ออดัสมันต้องการ stack อ่าตอนนี้ stack กำลังแปดสิบเอ็ดเองเนาะทุกคนเนาะเลเวลสี่โอ้ยมันจะเกินอะไรอ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวมาทุบมันนี่ก็โอ้โหแสกใจเย็นแสกใจเย็นข่อยต้องการ stack ข่อยยังบ่ทันได้ฆ่าเจ้านะเออข่อยยังบ่ต้องการที่ว่าจะมาฆ่าเจ้ามาจังหวะนี้เดี๋ยวเปิด ulti บินลงไปหาออดัสเลยนะทุกคนเนาะเปิดลงมาเพื่อหยังเพื่อว่าเฮาแล่นลงมาตีคลิปนี่ไวเนาะทุกคนเนาะเออคันเฮาสิแล่นลงมาน่าจะบ่ทันทุกคนน่าจะเอาไปหมดแล้วเสวนาเฮาอ่าหลังจากนั้นก็มาทุบมาหลังจากนั้นสลับสั้นไผว่ามันก็บ่ฮู้ว่าหาวมาแต่ไสนี่โอ้โหอยากถือมัดออดัสเพิ่นว่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ตอบโต้หยังเนาะทุกคนเนาะปล่อยให้เราว่าไปก่อนอ่า ให้เราอยากถือไปก่อนเดียวก็ได้ถือแท้ๆแล้วตอนนี้ขอเก็บ stack กันก่อนแล้วเอามาจังหวะนี้เฮาก็ได้อยู่สองร้อยกว่าเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่า stack เฮาทุกคนสิได้แต่มีแต่ตัวมาแยงซื่อๆถ้าว่าบ่มีตัวแยงนี่เฮาก็น่าจะได้หลายกว่านี้ทุกคนเลเวลหกเฮาได้สองร้อยอ่าหกสิบห้าเลยทุกคนเนาะตอนนี้เอาใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนเออขอเก็บ stack ให้มันได้ damage หลายๆก่อนมาจังหวะนี้แทรกจะได้เอาหรือบ่โอ้โหบ่เอาทุกคนนี่เฮาถูกลูกของแทรกเกือบแตกเนาะทุกคนเนาะมัดเดียวเกือบแตก ใจเย็นๆก่อนเด้อเพื่อนเด้อโอ้โหทั้งเล่นเทิงกับบวกกันใหญ่เลยเดี๋ยวเปิดอันตีขึ้นไปมา เปิดอันตีบินมาจังหวะนี้ถ้าเราเอาดัดไปคนกลางของแรงกันแน่ป้อมเลยทุกคนโอ้โหคิดว่าเราสิเอาอยู่นอกทุกคนมาเอาเลยบอจังไดจังหวะนี้สองมัดแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหแลนเข้าป่าก่อนโอ้โหจังหวะสั้นนี่ก็บ่ฮู้ว่าหามันใส่มันยืนวาบสินะดึงออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนมัดเดียวเบิ่งภาษาน้องกันโอ้โหทุกคนมันจะเกินนี่โอ้โหสล็อตสั้นนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันปวนประสาทได้ยังวะ <laughs> เพิ่นว่าจะถือตรงอ่า จะถือมัดออดัดเพิ่นว่าเอามาจังหวะนี้จะได้ได้ถึกแน่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหแต่ว่าเฮาบ่ได้คิวเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นทางจุลงที่ว่าเอาไปทุกคนโหน่าเสียดายไปทุกคนถ้าบ่มีจุลงเฮาน่าจะเก็บไปหมดซองเลย โอ้โหสั้นนี่แม่ง <laughs> แม่งปวนนะทุกคนเนาะน่าจะอันนี้เฮ้ยมาจังหวะนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาก่อนนี่ให้มันทุบนี่อ่าพอได้ดึงออกมาจังหวะนี้ดึงออกมาโอ้โหเฮาทุบไปเกือบแตกนะทุกคนเนาะสังเกตว่าเฮาทุบไปกี่นี่หวานเจี๊ยบเลยแต่เสียดายเฮาบ่ได้คิวคือเก่าทุกคน โหน่าเสียดายตะกี้นี่เอาบ่เป็นหยังทุกคนเนาะเก็บ stack กันต่ออีกทุกคนนะใจเย็นๆก่อนสล็อตแซ่นี่ก็โอ้โหฝากก่อนใจเย็นเอ้ยจุลงใจแล้วบ่หันจุลงมาเดี๋ยวสิเขาเป็นลาดไหนเอามา จังหวะนี้จะได้แทรกเข้ามาจังหวะนี้มัดเดียวแน่นอนทุกคนตูมไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมันจะเกินเลยทุกคนเนาะหวานเจี๊ยบเลยทุกคนบอกเลยว่าแม่งโคตรแห้งทุกคนโอ้โหและสำหรับสั้นนี่บ่ฮู้ว่าหายหัวไปไสแหละได้ยินว่าอยากถือออดัสทุบเพิ่นว่าอ่าอยากถือกำปั้นออดัสเออบ่ฮู้ว่าไปไสแหละเอออยู่กับนี่เองโอ้โหเอ้ยมาปุกก็วาร์ปใส่ปั๊บเลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นหัวหน้าใจเย็นโอ้โหเลเวลหกเองยังมาหาวาร์ปใส่เอาเขาไปทุบบาทหนึ่งจังหวะนี้โอ้ยหนีก่อนจะได้เซวาน่าโอ้โหอันตีเขาไปเลยจังหวะนี้ถือบ่บ่ถือทุกคนโอ้โหถ้าถือน่าจะเรียบร้อยแต่ว่าเขาไปก็ยังไปวาร์ปสิได้ออดัสบินมาเอาหรือบ่โอ้โหเราก็บ่กล้าคือกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับออดัสไปออนกามทุกคนเพราะว่าเครื่องเรายังบ่ทันได้นะอ่าส่วนต้นเกมนี้เป็นเกมของเฮาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามีแต่เฮากดอย่างเดียวเลยเอาตอนนี้เฮาก็ได้ไปแล้วสิบคิวแล้วทุกคนเนาะสำหรับสกอร์ทีมทุกคนเฮ้ยบินมาแม่เพิ่นว่าสิให้บินเข้าไปจังได๋แหละอยู่แต่ในป้อมนี่จะให้บินเข้าไปนี่ทุกคนนี่ตอนนี้ก็ยังวาร์ปอยู่ในป้อมอยู่ทุกคนเนาะ <laughs> ปานนั้นว่าจะให้บินไปเอามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะบินใส่แซ่จังหวะนี้บ่รอดแน่นอนเรียบร้อยไปแล้วจังหวะจะได้โนแลนโอ้โหสกิลออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยไปทุกคนโอ้โหสองมัดสองตัวเนาะทุกคนเนาะเออเพราะว่ามันสิแตกแล้วนะก็เลยไปถูแบบเรียบร้อยเลยมาสั้นเอาหรือบอจังหวะจะได้โอ้โหถูกตัวปลอมไปก่อนทุกคนเนาะถูกตัวปลอมมันจะได้ซิปเลยสำหรับสแต็กทุกคน มาจังหวะจะได้ฟิกเกอร์มาแล้วมันหาวบอจังหวะนี้เขาไปซ้อมมัดเรียบร้อยทุกคนโอ้โหยัดเข้าไปน่าจะพอใจนะทุกคนเนาะอ่าสาเหตุที่มันอ่าวาร์ปใส่แล้วก็มันหาวนะมาจะได้ออดัสเอาเลยบอจังหวะนี้โอ้โหบอกกานะทุกคนนะเดี๋ยวฮัตตีคลิปนี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหยอกใจซื่อหยอกใจซื่อโอ้โหใจเย็นก่อนโอ้โหมีสามตัวเลยจังหวะนี้เฮ้ยเอาอีกเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิได้เอาอีกแหละเออบ่ทันได้พอดอกนี่สิได้ฆ่าจะหลายเทื่ออยู่ดอก โหฮาวแต่ว่าสำหรับอ่าสั้นไปค่อนข้ามนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวทุบมันทุกคนเนาะทุบมั่งหูมันทุกคนเนาะ <laughs> ทุบบ้องหูมันเอามาจังหวะนี้ซิวาน่าโอ้โหบินเข้าไปแล้วจังหวะนี้จะได้ขอทุบได้บ่เรียบร้อยไปทุกคนโอ้โหถือว่ามาทุบลาดซิวาน่าไปแบบงามๆเลยนะทุกคนเนาะมาจังหวะจะได้สั้นมันอยากกินกับปั่นเนี่ยครับมาจัดเนี่ยมันแน่จักบาทจักได้จะได้จังหวะนี้ได้ตุ่มไปบาทนึงเกือบแตกไปแล้วจังหวะนี้ออกมาบ่รอดแน่นอนทุกคนจังหวะนี้ทุกคนทุบอีกมัดนึงเรียบร้อยไปทุกคนโอ้โหเบิ่งภาพสานะทุกคนเนาะโอ้โหกดสติกเกอร์ยอมเลยก็ยังได้ทุกคน <laughs> แม่งเกินไปเลยทุกคนเอามาจังหวะนี้จุลงดึงออกมาโอ้โหจุลงนี่บ่มานนะทุกคนเนาะเออแต่ว่าถือแสกเข้ามาจังหวะนี้ฮะทุบน่าจะมัดเดียวทุกคนแสกนี่นะมันบ่มีเกาะบ่มีหยังแต่ว่าจุลงเองดึงบ่ถือเฮ้ยเอาอีกเอาอีกคนเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวได้ให้อีกแหละเออ <laughs> โอ้โหทุบแล้วยังเหนื่อยอยู่เอามาจังหวะจะได้อันไฟโอ้โหแลนมาจังหวะนี้ลงทางมาหรือบ่จังหวะนี้ทุบไปสองมัดเรียบร้อยทุกคนโอ้โหทุบไปมัดแรกเกือบแตกไปแล้วทุกคนถ้าเป็นแต่ก่อนนะจะมัดเดียวแตกเนาะทุกคนเนาะอ่าเครื่องขนาดนี้แล้วนี่ถ้าว่าเป็นแต่ก่อนนี่มัดเดียวแน่นอนทุกคนเนาะออกสามสี่นี่แตกมัดเดียวแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ทุกคนขนาดออกโจมตีหมดเลยนี่มันยังสิบ่แตกมัดเดียวแล้วเอาตอนนี้ก็สงครามไล่ที่สุดออกมาแล้วบ่แม่นทุกคนเนาะอ่านักล่าโจมตีออกมาแล้วตะกี้นี่ดาบม่วงหรือว่าเงียวม่วงเออเกียวม่วงอะนะเกียวสีม่วงเอ้ยโอ้โหจนตื่นเลยโอ้โหเขามันยังว่าใส่ตุ่มใบโบถือทุกคนโอ้โหอุตส่าห์ถูกไปตะกี้นี่พี่เกลือออกมาจังหวะนี้ได้นำออกมาโอ้โหถูกตัวพ่อมัดเดียวเลยมาจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยหนึ่งตัวจังหวะนี้สั้นจะได้โอ้โหออดัสบินมาอีกจังหวะนี้ถูกใบมัดหนึ่งจะได้ออดัสอีกขออีกมัดหนึ่งได้แล้วบอเรียบร้อยทุกคนเก็บไปสองสลับสั้นไปใส่แล้วโอ้โหทุกคนสั้นยังเขาไปวาร์ปอยู่ในเซยอยู่โอ้โหเกินไปดีมาเอาหรือบออือหือทุกคนเนาะสั้นนุ่งหลอดไปอยู่ทุกคนเนาะให้มันเหนื่อยไปอีก เอาหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาดักอยู่นี่ก่อนทุกคนนะบางทีสัตว์มันอาจจะออกมาทางนี้หรือว่ามันอาจจะลงทางมาหรือบ่จังหวะนี้ผมมีตัวออกมานะทุกคนมันน่าจะเห็นเฮาอยู่นี่แหละทุกคนนะเดี๋ยวดักทุยเดี๋ยวดักมันด้นๆก่อนทุกคนนะบางทีอาจจะมีตัวผ่านมานี่ทุกคนเอ้ยเอ้ยโอ้โหยังวาบใส่เดี๋ยวโอ้ยเกินไปลีมาจังหวะจะได้จุลงดึงออกไปโอ้โหทุบตอนที่มันแยกหลังคือกับอ้าวทุบไปโอ้โหจนดีใจว่าถือทุกคนบ่ถือทุกคนโอ้โหถือตัวป้อมมันทุกคน โอ้โหแต่สุดท้ายเฮาก็บ่รอดไปทุกคนเราก็ยังมาวาบใส่คือเก่าทุกคนตะกี้เฮาคิดว่าเฮาทุบแสกได้ทุกคนแต่ว่าบ่แม่นทุกคนตัวปลอมเนาะ มาจังหวะนี้เขาเนาะเปิดอันตีบินก็ไปใส่เลยสลับออได้ไปคนนึงขามจังหวะนี้บ่รอดแน่นอนโอ้สไลด์ออกมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อย มาเดียวกับบ้านนี้ทุกคนแม่งเกินไปอีหลีทุกคนโอ้โหตอนนี้ได้สิบเอ็ดคิวไปแล้วตายหนึ่งซอยสี่เนาะทุกคนเนาะอ่า เอ็ม วี พี เกมนี้ก็น่าจะเป็นของเฮาแน่นอนทุกคนมาจังหวะนี้ตูมไปมัดเดียวทุกคนโอ้โหทุกคนแซงมัดเดียวเลยเฮ้ยจุลงว่า TikTok นะอ่ามีคนจืออยู่ทุกคนเนาะสลับอ่าทีมเฮานี่ทุกคนแต่ว่าเราบ่ได้ว่าหยังมาจังหวะนี้เริ่มมั่นแล้วเอ้ยสั้นว่ามาแม่อ้าวบินไปยามใดก็ไม่ได้อยู่ในป้อมยังจะให้มาแม่ผู้ใดเลยสิเขาไปเอาในป้อมได้เนาะเออแน่จริงก็ออกอยู่นอกที่แล้วมาจังหวะจะได้สั้นตอนนี้พี่เกิดก็มีเรียบร้อยแล้ว ออกมาหรือบ่สั้นโอ้โหยังอยู่ในนี่อยู่ทุกคนนะยังแอคอยู่ในเฉยอยู่ จังหวะนี้หาจังหวะก่อนนะทุกคนเนาะหาจังหวะที่ฟิกเกอร์เขาไปทุบเราอยู่ในก่อน เอาจะได้จังหวะนี้ฟิกเกอร์เขาไปเลยบอกโอ้โหมีทาง aldous มาทุกคนบอกกะทุกคนใจเย็นๆก่อน อ่าเข้ามาเลยจังหวะจะได้ aldous มาจังหวะจะได้ aldous ฟิกเกอร์ออกมาทุ่มไปบาทหนึ่งโอ้โหแล้วทุบสองบาทเกือบแตกเลยสำหรับเฮาโอ้โหเฮาก็ได้ทุบไปบาทหนึ่งแล้วก็เกือบแตกนะทุกคนนะตะกี้แล้วทุบมาสองบาทเกือบแตกเฮาทุบแล้วบาทหนึ่งเกือบแตกเอาฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหอุตส่าห์ฟิกเกอร์เข้าไปบ่ได้ทุบทุกคนเบิ่งภาพสานะกันจังหวะนี้ทุกคนฟิกเกอร์เข้าไปบ่ฮู้ว่ามันร้อนจังใดทุกคนนี่เข้าไปแล้วก็เปิด ulti เนาะทุกคนนั่นล่ะจะอ่ามันสัมผัสเองเนาะทุกคนนะจอโทรศัพท์โอ้โหสุดท้ายแล้วเราก็วาร์ปใส่น่าเสียดายไปตะกี้นี่ทุกคนเนาะโอ้โหซาฟิกเกอร์เข้าไปบ่ได้ทุบทุกคนเนาะฟิกเกอร์เข้าไปพูดแล้วก็มันอาจำ ulti เองเนาะทุกคนนะน่าเสียดายตะกี้เนี่ยมาจังหวะนี้ปิ้นใส่อันฟานะทุกคนบอกลาแล้วก่อนบายบายว่าสั่นมาตุ่มไปบาทหนึ่งเกือบแตกทุกคนสุดท้ายแล้วอันฟาก็สกิลนี้ไปได้ทุกคน โอ้โหทุกคนยังหนีไปได้เชยอยู่อุตส่าห์บอกลาเราเนาะทุกคนบอกว่าบายบายสุดท้ายแล้วหนีไปได้เอาตัดมาจังหวะจะได้โนแลนออกมาจังหวะนี้ตุ่มไปบาทหนึ่งเกือบแตกไปเลยทุกคนเอาเบิ่งภาพสารกันนี่ทุกคนโอ้โหตุ่มไปเกือบแตกเลยจะได้เคาะอยู่มัดหนึ่งโอ้โหบอทันทุกคนเสวนาเก็บไปก่อนทุกคน โอ้โหทุกคนตะกี้นี่แม่งโคตรแห้งทุกคนแต่เสียดายแต่บ่ได้ทุบมัดเดียวนะมัดเดียวบ่แตกเครื่องขนาดนี้นะมัดเดียวบ่แตกทุกคน อ่าออกทั้งดาบเจ็ดมหาสมุทรแล้วก็สงครามไร้สิ้นสุดแล้วก็นักล่าโจมตียังออกหมดแล้วเอามาจังหวะนี้ฟิกเกอร์เข้ามาโอ้โหทุกคนเบิ่งอีกทุกคนเนาะน่าจะคันใจอีหลีทุกคนนี่เป็นตาคันใจอีหลีทุกคนนี่โอ้โหทุบไปมัดเดียวเกือบแตกแต่ว่าก็บ่แตกเนี่ยทุกคนนั่นน่าจะแตกในมัดเดียวเลยนะแต่ว่ามันบ่แตก โอ้โหแต่สุดท้ายแล้วก็มีโดนลาดไปอีกเนาะทุกคนเนาะน่าจะได้สองคิวกันนะมาจังหวะนี้ทุกคนเปิด ulti บินใส่เลยสำหรับออนฟ้าทุกคนจังหวะที่โอ้โหเข้าไปอยู่ในป้อมเลยทุกคนเนาะโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะโอ้โหวาบซะอีกแม่งเกินไปลีทุกคนเนาะ <laughs> ใต้ตัวนึงแล้วก็วาร์ปใส่กันนะคือเด็กขาแบบอันนี้นี่ร้อนนี่โอ้ยเกินไปลีทุกคนเนาะอ่าเพราะว่า เฮาบ่มีเกาะอิหยังเลยนะสำหรับอันฟ้ามันก็มีแก้แค้นแล้วก็ออกเกาะเฮาบ่ได้ออกเกาะแบบอ่าโลนๆเลยนะทุกคนเนาะแบบใส่แบบนี้เลยเอามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะจะได้แทรกทุกคนโอ้โหแล่นเข้าไปเองจังหวะนี้แทรกเรียบร้อยทุกคนเนาะแทรกพ่นพิษใส่ไม่แต่เรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหมันจะเกิดอะไรทุกคนเนาะหมดเลยอ่าเพราะว่าเกาะกันเบียดอิหยังก็บ่มีมันก็หวานเจี๊ยบเลยเบิ่งเครื่องเฮาก็ฮู้ทุกคนมีแต่โจมตีแต่ว่าโอดาพาคนขามเริ่มเกิดนำแหละจังหวะนี้ทุกคนเนาะเกิดแล้วทุกคนเอาดาพาคนขามถูกมัดเดียวมัดเดียวแน่นอนทุกคนเรียบร้อยเก็บไปสองเลยจังหวะนี้จะลงมาเก็บไปได้หรือบ่เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวจะได้จังหวะนี้แล้วสิเก็บไปสองหรือบ่หรือได้จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นอันฟาเก็บไปได้ทุกคนเพราะว่าอันฟามีทั้งอ่าแก้แค้นตะกี้เนี่ยถ้าว่าบ่มีแก้แค้นเนี่ยจะบ่รอดในจุลงเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าจุลงตีไปแก้แค้นมันสะท้อนกลับคืนแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยเลย มาจังหวะนี้ได้เปิด ulti บินเข้าไปเลยจังหวะนี้โนแลนมาฮูทุยโนแลนมาอยู่อีหยังจังหวะนี้อยู่คนเดียวเลยบ่นี่จังหวะนี้บ่รอดแน่นอนทุกคนสำหรับโนแลนตูมไปเรียบร้อยทุกคนเอ้ยยังยังจังหวะนี้มัดเดียวเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าโนแลนยัดไปมัดเดียวเลยนะทุกคนเนาะสำหรับอ่าโนแลนตัวละครใหม่นี่สู้ดัดบ่ได้คือเก่าหั่นแหละเออมันจะเกิดดีทุกคนตอนนี้ภายคนกลางก็ได้เก็บหลอดมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะถือว่าอ่าปิดหลอดเรียบร้อยแล้วบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาอยู่หรือบ่ถ้าหลอดภายคนกลางเกิดขึ้นมาจากจังหวะนี้
You have returned.
โอ้โหทุกคนมาจังหวะนี้จะได้ออนฟ้าโอ้โหเขาถูกบ่ลงเลยทุกคนนะถูกแบบบ่ลงเลยมาจังหวะนี้ลงเฮ้ยแลนเอายังอยู่ลงอยู่นอกอยู่นี่โอ้โหมาจังหวะนี้ขออีกมาเดียวเกิดขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหว่าสิทุบบ่ได้ทุบทุกคนสุดท้ายแล้วโอ้ได้ไปคนข้ามเขามาทุบเฮามัดเดียวกับบ้านเย่เลยทุกคนโอ้โหมันจะเกินนะดิทุกคนบอกเลยว่าทีมเฮานี่มีแต่เฮาเองเนาะทุกคนเนาะที่ว่าแบกเอามาจังหวะนี้เดียวขายอ่าใบบินข้อสินวางที่มาซื้อก็ขึ้นสี่บ่ทุกคนเพราะว่าเฮาบ่มีก็หยังจักสินเลยทุกคนมันก็หวานเจี๊ยบเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าก็กันเวทก็กันกายฟ้ามีหยังก็บ่มีเลยนะแสกเฮ็ดเฮานี่แบบอื้อหือหวานเจี๊ยบเลยมาจังหวะจะได้โอ้โหเนาะทุกคนเนาะถูกเพิ่นคนละมัดทุกคนเกือบแตกไปแล้วทุกคนเนาะเฮาเกือบแตกไปถ้าว่าเลือดเราเต็มนี่น่าจะบ่ไหวแล้วเนาะทุกคนนากี้เดี๋ยวทุกคนเนาะเราถูกกระแมงโคตรแห้งทุกคนเพราะว่าเครื่องเราก็จำไปแล้วสแต็กยังจำไปหมดแล้วมาเลทเกมนี่ทุกคนเนาะอ่าตอนนี้ก็เกมมันน่าจะตึงนะทุกคนเนาะเป็นเกมภายคนขามันหลายกว่าทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าทีมเฮานี่บ่ได้เลยมีแต่เฮาคนเดียวที่ว่าแบกทีมนี่ทุกคนเนาะมาจังหวะจะได้โอ้โหน่าจะบ่รอดทุกคนเอาพิกเกินนี้ก่อนจังหวะนี้สู้ก็บ่ไหวแน่นอนทุกคนมาตูไปบาทนึงเข้ามาจังหวะนี้ก็ขึ้นสี่ขึ้นโอ้โหน่าจะเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้แทรกเข้ามาอีกทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแทรกออกมาจากอ่าแม่ตัวนั้นก่อนทุกคนมาจังหวะนี้ได้แทรกบ่รอดแน่นอนทุกคนเนาะเปิดอันตีบินเข้าไปจังหวะนี้แทรกมันสิไปใส่โอ้โหทุกคนบ่ฮอดตัวซ้ำตายก่อนแล้วทุกคนโอ้โหแม่งโคตรเกินทุกคนโอ้โหเกินไปเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าบ่มีกอนะทุกคนเนาะลืมไปว่าบ่มีกอแบบอืมกอกันเบียดยังบ่มีเลยบ่มีเลยนะกอนะทุกคนเนาะมีแต่กอคือสีปันเดียวตะกี้นี่เข้าไปบ่ฮอดตัวซะทุกคนเนาะถือลูกของแสกอ่าสีดพลังใส่ก่อนมันจะเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้เกินไปเลยทุกคนเนาะเกินอะไรทุกคนมันจะเกินเลยเกินจนบ่มีคำสิว่าเลยทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาออกกอซะก่อนทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวมาออกกอซะก่อนเดี๋ยวมาออกอ่ากายภาพซะก่อนทุกคนเนาะป้องกันกายภาพหรือว่าออกกอสะท้อนนี่ก่อนทุกคนอ่าหลังจากนั้นสิมาขายอ่าสงครามไร้สิ้นสุดถิ่มเนาะทุกคนนะเดี๋ยวจะมาออกตัดเลือดใส่ทุกคนอ่ามาออกตัดเลือดใส่เพราะว่าอันฟ้ามันดูเลือดแห้งๆนะทุกคนเนาะจังหวะนี้พาคนกลางบ่ได้เอาหลอดเอาหยังมาเรียบร้อยทุกคนบ่ฮู้ว่าทีมเฮาสิเอาอยู่หรือบ่จังหวะนี้เอาจังได๋แต่ว่าทีมเฮานี่ก็มีแต่เอาป้อมอย่างเดียวเลยจังหวะนี้เอาฐานใหญ่อย่างเดียวเลยภายศัตรูนี่ก็น่าจะมาจบในอ่าหลอดสุดนี้นะทุกคนเนาะตอนนี้หลอดเราก็ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เอาดาบไปคนกลางมาเครื่องจำยังจำเป็นเฮียหม้อยจำหมดทุกคนเลยนะทุกคนเนาะเอาก็ถือว่าเราก็สิเข้ามาจบตอนนี้แหละโอ้โหเข้ามาวาบใส่เลยทุกคนเนาะเบิ่งเกาะเราก็แบบเต็มเปียงเลยอ่าจะได้จังหวะนี้ทีมเฮาสิเอาอยู่หรือบ่ทุกคนเนาะอ่าทีมเฮาสิเคลียร์หลอดเคลียร์คลิปอยู่หรือบ่จังหวะนี้ทุกคนเนาะน่าจะบ่อยู่แหละทุกคนโอ้โหออกไปบวกคนเดียวเลยเรียบร้อยไปแล้วซิมันน่าจังหวะนี้จังได๋สั้นเข้ามาอีกโอ้โหสั้นสั้นจังหวะนี้แยกล่างตีป้อมเลยจังหวะนี้บ่น่ารอดนะทุกคนเนาะโอ้โหทุกคนคอนเทนต์นี่ชื่อว่าคอนเทนต์ขี้แพ้นะทุกคนเนาะสำหรับคอนเทนต์นี่บ่เป็นตาเลยทุกคนเนาะแต่ว่าไปออกอ่าออดัสแบบว่าบ่มีเกาะบ่มีหยังเลยนี่เน้นแบบว่า ทุบมัดเดียวทุกคนแต่ว่ามันก็บ่ได้ทุบมัดเดียวนะทุกคนนะแห้งซื่อๆทุกคนเนาะแต่ว่ามันถ้าว่าทุบบ่แตกเนี่ยมันก็ตายเองทุกคนบ่ว่าบ่มีเกาะเลยบ่มีอิหยังกันเลยก็คือตะกี้นะทุกคนเนาะบินแสกๆก็บ่ฮอดตัวแสกซ้ำตายก่อนทุกคนเพราะว่าบ่มีเกาะกันเวทบ่มีเกาะกันอิหยังเลยนะแต่ว่าเฮากำลังมาออกเกาะแต่ว่าช่วงเลทเกมนี่ว่าสิเอาอยู่สุดท้ายแล้วก็จบก่อนนะทุกคนเนาะถ้าว่าเฮาเน้นเกาะมาแต่ต้นเกมมันก็น่าจะดีไปทุกคนอ้าวถือว่าเกมนี้ก็แพ้ไปทุกคนสำหรับ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเฮาแหละทุกคนอ่าถือว่าฝ่ายของกันขามนี่ก็ตึงพอสมควรนะทุกคนเนาะอ่าเอาดัดไปคนขามได้ เอ็ม ไปคือกันนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนโอ้ยทีมเฮาก็โดนเยาะเย้ยอีกทุกคนเนาะฝ่ายคนขามก็ <laughs> โดนเย้ยไปอีกโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนพบกันในคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอง YouTube สองนี้เนี่ยทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆทุกคนอ่าสำหรับเครื่องที่ว่าทุกคนขอมัดเดียวก็ตามที่อ่าเฮาออกไปช่วงต้นเกมแล้วนะทุกคนเนาะประมาณนั้นอย่าลืมเอาไปนำใส่เบิ่งทุกคนว่ามันถูกมัดเดียวหรือบ่ทุกคนเนาะแต่ว่าเครื่องนั้นนำใส่แล้วอ่าแต่ว่าไผเอาเครื่องนั้นไปใส่ทุกคนแนะนำให้ว่าให้ฟาร์มไวๆแล้วก็เก็บ stack ไวๆนะทุกคนนะถ้าว่าเก็บ stack ช้านี่มันสู้ไผบ่ได้อ่าเพราะว่ามันบ่มีกอกันนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนบ๊ายบายทุกคนขอบใจทุกคนที่ว่ากดติดตามและก็รับชมคลิปนี้